อาการไมโครเวฟจานไม่หมุน นี่เลยเราก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ ยังไม่เคยเปลี่ยนก็ต้องตัดมันออก อืมอืม อืมอืม อืม ตัดมันออกเลยอ่า ยี่สิบเอ็ดโวลต์ เอ ซี เนี่ยเขาแถมน็อตมาให้ด้วยพอตัดเสร็จเราจะได้ยึดได้ แน่ซัมซุงนี่เขาแน่นอนจริงๆ ยี่สิบเอ็ดโวลต์ เอ ซี มี จี พี เอส ด้วยฮะแอบใส่ จี พี เอส มันได้ไงเนี่ยก็รู้แต่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่ยี่ห้อมัน เออถอดมาเลย เออมีน็อตตัวเดียว ง่ายดีเนอะ เอ้าไม่ออกไม่ออกอ๋อยังไม่ได้เปิดข้างใน ไม่ได้เอาข้างในออก ออกได้ไหม อ้าวไม่ได้ ทำไมมันแน่นอันนี้ ทำไมพี่ใส่มันแน่นขนาดนี้ อืมแน่นจริงๆเออเออ เออ เออมันจะไปสู้คนได้ไง นี่นะ เออมันก็หมุนได้เนี่ย มันจะเสียได้ยังไง เออ หรือสายหลวม เป็นไปได้ ลองดิ อาจจะแค่หลวมก็ได้อาจจะไม่ได้เสีย เออมันก็ยังฝืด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 อยู่ใส่ไปอีกที
เอ้า ไม่ได้ทำอะไรกับพ่อเลย
เอ้า ใส่ไม่ทอก
แค่ถ่ายรูปพ่อ
อ๋อต้องใส่อย่างงี้เออจริงๆ
แค่ถ่ายรูปพ่อเฉยๆพ่อ อะไรของพ่อให้ไปนั่งเล่า
<laughs>
ไม่เด็ก
เอ้ย
พ่ออย่าเพิ่งเสร็จนะยังไม่ได้ถ่ายรูป
อืม นะเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่ามันหมุนได้เปล่า หาอะไรมาต้มมันตั้งไหนดิ อะไรดี <laughs> มันเปล่าเลยแหละ
อืมหนูจะถ่าย
อ่าดูสิ
พ่อ หนูจะถ่ายหนูจะ
มันจะหมุนไหม
พ่ออย่าเพิ่งเอาของตัวเองสิ
ไม่หมุน เงียบปิ๊บ
ไม่เป็นไรหนูก็ถ่ายเอง
เอ้ยหมุนดิ แสดงว่าไม่ใช่ละ เราต้องพึ่งเครื่องมือวัดแล้วตอนนี้ ดูสิมีไฟมาเปล่า ก็มีมานี่หว่า
พ่อให้เห็นพ่อหน่อยสิ จึง
แสดงว่ามอเตอร์เสียจริงๆ เสร็จ เสร็จอะไรต้องไปหาซื้อก่อน